ดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับเกม ปีศาจไล่กินคนนะครับ นี่จะเลือกตัวไหนดีครับ พี่คิดว่าน้องๆคงชอบตัวนี้มากที่สุดนะครับ เลือกเล่นกันเลยมาแล้ว ข้าคือปีศาจที่อยู่ในยุคโบราณ ดูพัดเตียวมังค่าสีทำไมมันถึงแนวตรงตรงนั้นอันนี้มันกระดุกซ้ายขวาซ้ายขวา แต่มันไม่หลุด เพราะอาคาติดมันไว้ให้แน่นๆหน่อย เพื่อป้องกัน มันศัตรูที่จะมาต่อยค่ะ ต่อยตรงนั้นงั้นเหรอใช่ เตะได้แหละเตะจุกโคตร นี่แนวพวกเด็ก ไม่รักคนอื่น เออเอ้าเอ้าวันเด็กไปชนกันเองตายด้วยเหรอมาเด็กเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะการเจ้าเด็กบ้านี่ ตัวต่อไปเราจะเอาตัวแมงมุมนะครับ นี่แมงมุมของผม ไปกันเลย อีกนิดนึง นี่นะ อีกตัวจะได้จัดการนาย อ่า เวลานายตายหายแล้ว <laughs> เป็นไงล่ะ จัดการให้เสียสลายไปเลย เกมนี้นี่ฟรีนะครับไม่ต้องจ่ายเงินนะครับฟรีครับเกมฟรีครับ ของฟรีครับ เล่นในโทรศัพท์นะครับไม่ได้เล่นในคอม เล่นในคอมมันก็จะแบบกระตุกกระตุกนะครับ เล่นโทรศัพท์ดีกว่านะครับถ้าใครอยากปั้นตัวนี้ก็ปั้นได้นะครับเอาผม หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือ ตัวที่ใช้เงินก็มีตัวนี้กับ ตัว ตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ ใช้เงินตัวนี้กับ ตัวนี้เองครับ ใช้เงินมันต้องรอเวลาก่อนลั่นแล้วค่อยใช้ เราจะเล่นตัวนี้ต่อนะครับผมตอนนี้นี่นี่ผมอัพ damage มาแรงมากแล้วครับแล้วก็อัพเลือดด้วยทำให้มันแข็งเก่งมากเลยนะครับผม นี่นะ นี่นะต้องมึงบ้าข้าง แมงมุมหลายลูกตาตัวไม่ค่อยชอบ จริงๆผมไม่ได้ปลดล็อก skin นี้ครับแล้วผมแค่กดเข้ามามันก็กลายเป็นเป็นตัวนี้เลย ผมได้ skin นี้ skin ลูกตาแต่ผมอยากได้ skin เต่าทองอ่ะ ตัวนี้ผม skin ลูก skin แล้วนะครับผม ใครอยากให้ผมเล่นเบ skin ไหนก็ บอกมาได้เลยนะครับผม ผมดูนะครับก็จนมันชอบ skin นี้มากที่สุด โอเค เอาจะเล่นเจ้า แมงมุม ladybug นี่คือแมงมุมเต่าทอง ดูมานะครับ เอาเขาเรียกว่าเต่าทองลายจุดนะครับเต่าทองลายจุด ไม่ใช่เต่าทองจริงๆนะเต่าทองจริงๆสีทองนะครับที่คุณเรียกต้องมาคุณเรียกติดปากใช่ไหมไอ้คุณคิดว่าเนี่ยคือเต่าทอง จริงๆคือเต่าทองลายจุดนะครับ เอาผม อันนี้ก็สอนความรู้ได้นะ อืมไม่ได้แบบ เล่นอย่างเดียวนะครับผม เจ้าเด็กน้อยฉันจะจัดการอันนาย เกมนี้เขาปิดตัวยังหรือเขาลบออกยัง ยังครับยังครับ โอเคเจ้าเด็กน้อย ถึงเวลาจัดการ <laughs> ยังไงล่ะเจ้าเด็กโง่ ไอ้นี่มันโง่จริงๆ ทุกคนอยากให้ผมเล่นตัวนี้ใช่ไหมครับผมดูนะโอเค ผมจะเล่นกับ damage มันไม่ค่อยเยอะนะครับถึงเป็นตัวแรกที่ผมเล่นก็ตามบ่ ถึงตัวแดงๆใช่ไหมครับมันคือทหารครับ จากการทหารตัวนี้ตีสอง ทีนะคะตอนเป็นเด็กตัวใหญ่ๆอ่ะตีสองทีนะครับถึงมันจะตัวสูงแต่มันก็ต้องตีสองทีจากการเด็กนะครับ เด็กบางคนตัวก็สูงสูงตีสองทีไม่ไหวต้องตีสามที อาหารน่ะตีสองทีเด็กๆพวกนี้ ตีอัดกำแพง เด็กโง่ มึงไปโดนชนถังระเบิด คลิปนี้ติดคำหยาบถูกไหมครับโอเคครับ ถ้าใครไม่อยากดูก็ปิดไปเลยได้นะครับผม แต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งปิดนะครับผม ไซเรนตำรวจ มีด้วย โอ้โหตัวเพิ่งเคยเห็นไซเรนตำรวจ อยากลองไซเรนวีนอม ไซเรนวีนอม ไซเรนวีนอมตุ๊กตาไซเรนวีนอมนี่ไซเรนกระดูกนี่นะไซเรนวีนอม ไซเรนกระดูก หรือเรียกสั้นว่า head head กระดูก head กระดูกไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ head กระดูกเปรตกระดูก เข้ากัน เพราะว่า อย่าเรียกเขาว่าเถอะ ไม่งั้นคุณจะโดนแบบนี้ นี่ นี่แหละ ผมไม่ได้อัพอะไรมากแล้วครับตัวนี้ผมไม่ได้อัพอะไรมาก มันเลย damage น้อยไปสักหน่อย แต่ตีอีหลายรอบมันก็สนุกอะเนาะ แล้วเก็บตัวตีหลายรอบไปด้วย ไม่ตัวตีครั้งเดียวตายบ่อย นั่นมันตัวอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะครับท่านผู้ชม มันคือ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวละครที่ไม่พอกับสู้กับบอสอ๋อตอนนี้อู้หูตีอย่างแรง ตีอย่างแรงต้องวิ่งหนีแล้วนั่งเก็บเงินเงิน วิ่งวิ่งครับลอง บ้าอะไรวิ่ง running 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 เออเลือดเต็มแล้วเออ เออ ต้องตีและถอยนะครับไม่งั้นเราเอาแพ้นะ ก็เสียเปรียบเหมือนกันนะครับปอม เป็นตัว damage น้อยๆเนี่ย มันเริ่มกลัวแล้วละตี ฉันก็สไตล์ฟักทองเหรอตู้มีฟักทองสไตล์นี้แล้วเว้ย เราจะลองเล่นเจ้านี้ตัวนี้ดูนะครับ มันจะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ผมเล่นนานแล้วแต่ผมยังไม่ดูร่างกายมันเลยว่า พืชผักสวนครัวหรือตัวอะไรเนี่ยหืมทหาร ควรจะตายนี่นะ โอ้เด็กเด็กตีเด็กอัดกำแพงเด็กไม่ตาย งงมากเกมนี้ งงมากตีเด็กอัดกำแพงแต่เด็กไม่ตาย ฉันจะจัดการเด็กคนนี้ ไงล่ะจะเด็กเนอะ จัดการเด็กคนนี้เลย เด็กหลายคนที่เลือดน้อยกับเลือดเยอะนะครับผม ตอนที่อาจารย์ก็เล่นตัวนี้ก่อนกับ หลายคนทีเดียวฉันอยากกินเด็กประมาณหกคน เออก็ถึงได้กลับอ้ำใหญ่ขนาดนี้เลยเพราะฉันกินเด็ก ฉันกินเด็กประมาณหกคน ทุกครั้ง ฉันถึงได้กล้ามใหญ่ ไม่แน่ อีกหนึ่งคน อีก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 ยังไม่พอยังไม่หมด ตอนนี้ผมอัพเลือดเยอะมากเลยนะครับ ตีเด้อหก หาแล้วเจอเลยทุกคนไปฆ่าซะดีเด้ ถ้าอยากดูภาคต่อไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแล้วก็ บ๊ายบายด้วยนะครับ จุ๊บจุ๊บ